สวัสดีนะทุกท่านนะ อันนี้ก็
ค่ะ
คุณแม่เพิ่นซักผ้าอยู่นะฮะ ซักผ้าให้คุณพ่อ เมื่อเช้าลูกเขาซักของเขาเองแล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับลูกๆซักเองแล้วนะท่านผู้ชม ส่วนอันนี้คุณแม่ก็ซักให้คุณพ่อ เสื้อผ้าไว้ทำงาน
ค่ะ
นะ คุณแม่ก็จะมาซักตรงนี้
ซักตรงร่มเพราะว่าร้อน
นะครับ ซักในร่ม เครื่องซักผ้าเขาคงไม่มีอะเนาะ ซักอย่างนี้เอาซักมือเอาตลอดเลยเหรอครับ
ค่ะตลอดเลย
ซักมือเอาตลอดเลย เครื่องซักผ้าไม่มี
ค่ะ
นะฮะ นี่ท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็ช่วงเช้าไป รับจ้าง นะฮะเกี่ยวข้าวได้มา150 บาท
ค่ะ
แล้วก็สักพัก ผมไม่เห็นสักพักเลยเห็นคุณแม่ทำตลอดเลย เห็นคุณแม่ทำโน่นทำนี่ตลอดเลย นะครับ คุณแม่ก็
ได้มี เวลาพักนิดหน่อยค่ะ
มีเวลาพักนิดหน่อย
แต่ละวัน ค่ะ
พรุ่งนี้ไปไหน
พรุ่งนี้อาจจะไปเกี่ยวข้าว
อาจจะไปเกี่ยวข้าวอีก
รับจ้างอีกตามเคย
อ๋อพรุ่งนี้อาจจะไปเกี่ยวข้าวรับจ้างอีก
ค่ะไม่รู้ว่าจะเอาครึ่งวันหรือว่า
ตามเคยเนาะ
จะเอาเป็นวันดี คุณแม่รู้ว่ามันแดด <laughs> คุณแม่ไม่ค่อยจะสู้เท่าไหร่
นี่นะท่านผู้ชม มี สมมุติ ถ้า มีคนมีร้าน ที่เขาขายส้มตำเขาอยากจะสั่งหน่อไม้แล้วก็ หอยเชอรี่กับคุณแม่เนี่ย คุณแม่รับไหม
รับค่ะ
แต่ว่ามันไกลนะ
อุ้ยคุณแม่ส่งไม่ถึง นอกจากแถวใกล้
เขา ถึงกุสุมานนั่นเลยนะ
ๆค่ะ
อยู่ตรงตลาดกุสุมานอ่ะ
ค่ะแต่มันไกล
มันไกลไปเหรอ
แม่ไปไม่ถึง
ระยะทางก็จะประมาณเกือบ10 กิโลได้เนาะ
ค่ะ แม่ส่งแถวใกล้ๆค่ะ
คุณแม่ปั่นจักรยานไปไม่ถึงเนาะ
แม่ส่งแถวใกล้ๆนี่เอง
เราจะทำยังไงดี ถ้าฝากอ่ะ ฝากกับทีมงานเพราะทีมงานพักอยู่กุสุมาน เดี๋ยวไปคุยกับทีมงานก่อนว่าให้คุณแม่ฝากเอาไปส่งได้ไหม เวลาเขากลับบ้านนะ
ค่ะ
เพราะว่ามีร้านส้มตำนะเขาเป็นญาติกันกับผมนี่แหละ
ค่ะ
เขาอยากจะสั่งคุณแม่ทุกวัน
เหรอคะ
ใช่ เขาอยากจะสั่งเขามีเท่าไหร่เขาก็เอา
ค่ะกลัวว่าวันไหนจะไม่ได้ทุกวันนะคะ
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
เอาวันที่ได้เขาบอกอย่างนั้น
ค่ะค่ะ
เขาอยากจะสั่ง
ฝากกับทีมงานกลับบ้านเลยเนาะ กลับไปให้เขาเลย
เดี๋ยวต้องถามทีมงานว่าทีมงานสะดวกหรือเปล่า เพราะว่ามันก็อาจ มันต้องแวะเข้าตลาด
ค่ะ
แต่ระหว่างบ้านทีมงานกับตลาดนี่ก็จะห่างกันประมาณ นิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวต้องถามทีมงานเพราะว่าทีมงานบางทีเขากลับบ้านค่ำๆมืดๆเขาเหนื่อยเขาก็ไม่อยากจะแวะไปไหนเนาะเขาอยากจะตรงกลับห้องเขาเลย
ค่ะ ค่ะ
ต้องถามดูก่อนแต่ว่าเขาสั่งแล้วเขาสั่งมาแล้ว เขาโทรมา confirm แล้วว่าเอาถ้ามีคนมาส่งน่ะ
เป็นหอยนี่อยากได้เท่าไหร่คะ
หอยเขาบอกมีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นอ่ะ
ค่ะ
เขาเป็นร้านส้มตำ
ค่ะ
แล้วก็หน่อไม้ก็เหมือนกันเขาอยากได้ทุกวันอ่ะวันละประมาณ200-300อ่ะ
ค่ะ
แล้วแต่ประมาณนั้นอ่ะเขาร้านส้มตำอ่ะร้านอยู่กลางตลาดกุสุมานั่นเลย
ค่ะ
ร้านส้มตำมีอยู่ร้านเดียวเลยในตลาดน่ะ
ค่ะ
เอายังไงดี คุณแม่ก็ปั่นจักรยานไกลเกินเนาะมันไม่ถึงเนาะ
ค่ะเขาเป็นลมตาย
เป็นลมซะก่อนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมไปสอบถาม ทางร้านส้มตำให้อีกทีว่าเขาจะสะดวกมารับเองหรือเปล่า
ไกลมาก
ถ้าเขามารับเองก็จะดีหน่อยเนาะ
ค่ะ เขาสะดวกมารับไหมอ่ะ
ถ้ามารับเองก็ต้องแบบ สะสมไว้เยอะๆเนาะเอาเบอร์โทรหากันเนาะว่ามันมีของหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมไปประสานให้อีกทีนึง นี่นะท่านผู้ชม เพราะว่าคุณแม่ตอนนี้มีอยู่แค่ร้านเดียวอยู่ตรงโรงเรียนพลเพงอ่ะ
ค่ะ
ที่เขารับซื้อนะที่เขาช่วยคุณแม่เนาะซื้อ แต่ว่านี้มีเขาเห็นในช่อง YouTube เขาก็เลยอยากจะช่วยอีก โดยการเป็นลูกค้าประจำ ให้คุณแม่ไปหามาให้ตลอด นี่แหละปัญหาก็คือคุณแม่ไม่มีรถนะฮะ คุณแม่ไปส่งไม่ได้ถ้ามีมอไซค์ก็ดีหน่อยเนาะถ้ามีมอไซค์ก็จะแว้นไปเลยเนาะ
แม่มีมอเตอร์ไซค์ขี่ไม่เป็นอีก
แม่มีมอไซค์ก็ขี่ไม่เป็นเอ้าถ้าขี่แบบ รถไฟฟ้าขี่ได้ไหมบิดอย่างเดียว
ได้ ได้
ถ้ารถไฟฟ้ามันไม่มีเกียร์มันน่าจะไปได้เนาะไม่มีเกียร์ไม่มีคลัตช์เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บิดอย่างเดียวแล้วก็เบรก
ค่ะ
รถไฟฟ้าน่าจะไหวอยู่
ไหวอยู่
นี่นะท่านผู้ชมคุณแม่ก็ซักผ้านะฮะ วันหยุดพรุ่งนี้ก็จะไปเกี่ยวข้าวไปรับจ้างเกี่ยวข้าวอีก
ค่ะ มีคนจ้าง แม่ก็ไป
มีคนจ้างแม่ก็ไป
พอได้ตังค์ ไว้ซื้อกับข้าวซื้ออะไร
นะเราก็สอบถามเดี๋ยวถามคุณแม่ว่าเงินที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านช่วยน่ะ เมื่อ2-3 วันที่แล้วน่ะให้มาน่ะคุณแม่หมดหรือยังเงินน่ะ
ยังค่ะ
ยังอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อแม่เก็บไว้ทำอะไรเงินส่วนนั้นน่ะ
เก็บไว้ให้ลูกสาวสองคน
เก็บไว้ให้ลูกสาว2 คน
ค่ะแม่ไม่ได้ใช้
แม่ไม่ได้ใช้เลยเหรอ
ค่ะ
เงินส่วนที่ผู้ใหญ่ใจดีช่วยมาน่ะให้เป็นทุนการศึกษาของเด็กๆน่ะ
ค่ะ
คุณแม่เก็บไว้หมดเลยเหรอ
เก็บไว้หมดเลย
เก็บไว้ให้เด็กๆไปโรงเรียนส่วนเงินใช้แต่ละวันล่ะ
ค่ะ ก็ใช้เงินที่แม่หาเอง
อ๋อคุณแม่เงินที่คุณแม่หาเองรับจ้างได้คุณแม่ก็จะใช้จ่ายในแต่ละวัน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเงินตรงนั้นคุณแม่เก็บไว้เป็นทุนให้ลูกไปโรงเรียนเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยเนาะ
ค่ะ
เออดีมากเลย
กลัวว่าเงินจะหมด
กลัวมันเงินจะหมดเพราะว่าไม่มีใครมาช่วยเราตลอดทุกวันเนาะ
ถ้าไม่มีใครมาจ้าง แม่จะเอาเงินที่ไหนให้ลูกไปโรงเรียนถ้าไม่
อ๋อ
เงินเขาช่วย
อืม
1,000 บาทนั่นล่ะ
ครับ นี่นะดีมากเลยคุณแม่รู้จักเก็บเอาไว้ในยามที่มันไม่มี
เผื่อ ไว้
นึกว่ามีเยอะใช้เยอะอะไรนี่นะ
ไม่ คือแม่ใช้แต่เงินแม่หานี่ก็ไม่หมดหรอก
อืม
150นี่ก็ใช้เป็น150นี่ก็ใช้แบบ40ก็พอ100 ก็เอาไว้ข้างหน้าอีก
อืม
วันใหม่อีก
อืม นี่นะท่านผู้ชมก็ คืองานจ้างมันไม่ได้มีทุกวันเนาะ
ค่ะคืองานจ้าง
ไม่ใช่ว่าเขาจะจ้างเกี่ยวข้าวทุกวันแล้วเขาจะจ้างให้ไปเก็บมันกวนมันทุกวัน
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเขาใช้รถ
ส่วนช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะมีงานจ้างอยู่บางทีไม่มีงานจ้าง
ค่ะไม่มีแม่ก็ไปหา
เป็นอาทิตย์เลยก็มีไหม
มี
เคยมีแบบไม่มีใครจ้างเป็นอาทิตย์เลยไหม
ค่ะไม่มีแต่แม่ก็พอมีนะ เพราะว่าแม่ต้องไปขายหอยขายของป่าแค่นี้
อ๋อ คือถ้าไม่มีใครจ้างแม่ก็ยังมีรายได้ตรงที่หาของป่าไปขาย
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้น
ค่ะ
ดีมากเลย นี่นะท่านผู้ชม นี่ก็ซักผ้าเสร็จหรือยังนี่
เสร็จแล้วยังแต่ไร
อ๋อเหลือแต่ เอาน้ำมาล้าง
ค่ะ
นี่นะท่านผู้ชม ก็หลังจากเสร็จสิ้น นะฮะ ซักผ้านะก็เดี๋ยวเอาน้ำมาราหรือว่า นะล้างคราบสบู่ล้างคราบแฟบออกนะ แล้วก็มาตากตรงนี้นะท่านผู้ชม
ตากไว้ยาว
นะ นี่ก็เป็นเสื้อผ้าของลูกสาวลูกสาวมีชุดนักเรียนมีเยอะไหมเนี่ยหรือว่ามีเท่านี้นี่
มีเยอะแต่ว่าเขาสักไปแล้ว
อ๋อมีเยอะแต่
เขาห้อยไว้ค่ะ
อ๋อหรือว่าซักไปแล้ว
เขาห้อยไว้ อันที่ไหนที่ยังไม่สักเขาก็ทยอยเอามาสัก
อ๋อ
ตรงโน้นสักหมดแล้วขาวๆโน้น
โอ้มีซักเอาไว้แล้วตรงนี้
เขามีเสื้อผ้าเปลี่ยน
เขามีเสื้อผ้าเปลี่ยนอยู่เนาะ
ค่ะ
เออดีมากเลยรู้จักเปลี่ยนเสื้อผ้าสะอาดสะอ้านดี
ว่าแม่ เงินนิดๆหน่อยๆแม่ก็ซื้อให้ลูกอันไหนขาดถึงแม่ไม่มีก็ซื้อ
ถึงแม้ไม่มีก็ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกไปโรงเรียนเนาะ
อยากให้เหมือนเขา
อ๋อ นี่เด็กๆก็ วาดรูปเล่นอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม นี่นะเด็กๆนะ เออดีมากเลย นี่นะท่านผู้ชม
ไหนบอกว่าจะวาดสักหน่อย
ยังไงก็ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัยโพธินะครับผม สวัสดีครับ